ส่งข้อความไปด่าทางแชทจะมีความผิดฐานหมิ่นประมาทหรือไม่ การที่จะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทได้นั้น จะต้องมีการใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่ 3 พูดง่ายๆ ก็คือจะต้องเป็นการด่าให้คนอื่นฟังนะครับ ถึงจะมีความผิดฐานหมิ่นประมาท ดังนั้นถ้าเป็นการส่งข้อความไปด่าคู่กรณีในช่องแชทของคู่กรณีโดยตรง เช่นนี้ยังไม่เป็นการด่าให้คนอื่นฟังนะครับ จึงไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท แต่ถ้าหากเป็นการส่งข้อความไปด่าคู่กรณีให้คนอื่นฟัง ในช่องแชทของคนอื่น เช่นนี้ถือว่าเป็นการด่าให้คนอื่นฟังแล้ว จึงมีความผิดฐานหมิ่นประมาท สรุปอีกครั้งนะครับ ถ้าเป็นการส่งข้อความไปด่าคู่กรณี ในช่องแชทของคู่กรณีโดยตรง เช่นนี้ไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาท แต่ถ้าหากเป็นการส่งข้อความไปด่าคู่กรณีให้คนอื่นฟัง ในช่องแชทของคนอื่น เช่นนี้มีความผิดฐานหมิ่นประมาทแล้วนะครับ ถ้าคุณชอบความรู้กฎหมายสั้นๆ เข้าใจง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ